เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ เราจะพาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ภูทอกค่ะ
ทอก
ภูทอก
ฮะ
ภูทอกทอทหาร
ทอท่าภู
ใช่
โทษทีภูทอกภูทอกค่ะ
ภูทอกค่ะ
ทอกทอกมันเป็นอากาศใช่ไหม
แต่น้องโน้ตเพิ่งถอกเมื่อกี้ว้าย
เนอะที่นี่สวยมากดูวิวด้านหลังดูวิวด้านหลังนะคะ เห็นตรงนี้เนี่ยนะคะ ที่นี่เขาเป็นจุดชมวิวหมอก สามร้อยหกสิบ องศา แต่ตรงนี้นะคะ เกิดจากไฟป่านะไม่ใช่หมอกใดๆทั้งสิ้น
ไม่ใช่ค่ะเปิด
มีจุด
หมอก
ไดไอ
กับฮะ
หมอก
ดูถ้าบอกว่าหมอกมาดูด้านนี้
มั่งข้างล่างอ่ะ มีคนเปิดไดไอรู้ยัง
เขาจุดไดไออยู่ตรงนี้เห็นไหมคะควันขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามนะคะ เพิ่มทัศนียภาพให้เราได้สวยงาม
ใช่ปะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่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 อันนี้อ่านดิ
เบิงตะเวนมือเศร้านะคะจุดชมวิวตรงนี้เบิงตะเวนมือเศร้าก็คือดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านี่กำลังขึ้นเลย สวยงามนะคะที่นี่อย่างที่บอกไปว่าจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศา
ถ้าไปมุมนู้นจะเห็นเบิ่งตะเวนเหมือแรง
อ๋อเหรอมีจริงเหรอไปดูไปดูไปดู
เออเบิ่งตะเวนเหมือแรง เราไปดูซิมีหรือเปล่า
มือแรงมือแรงคือตอนเย็น
เออ
นะคะ ด้านนี้เนี่ยตั้งอยู่บนภูทอกทอก
ทอก
ภูทอกของเรานะคะเป็น
ทอกอะไรเหรอ
สถานีโทรคมนาคมเชียงคานนั่นเองอยู่ที่เชียงคาน
ใช่แล้วก็เป็นที่ส่งสัญญาณนั่นเอง
เอออันนี้นามบักจับ
นะ
ยังไงคะสั่งมอง
สั่งมองสั่งมองซื้อไป
เจ้า
เอาสั่งมองก็ไม่มีอะไรมากวันนี้นะคะ ก็มาแนะนำภูทอกกันเนาะสำหรับการขึ้นภูทอกเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นได้ง่ายๆเนาะจะมีรถบริการอยู่ทางด้านล่าง ราคา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง
เย่เย่เย่ลืมโชว์ชุดถือให้หน่อย
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามป้อยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิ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 น
มันค่อนข้างเช้ามากเมื่อสักครู่เป็น
เสียงไม่ถึงจริงๆใช่
เมื่อสักครู่เป็น Song of the Nut ใช่ไหมคะ นี่ตรงนี้นะคะเป็น
เป็นเป็นศิลปินแจมให้น้องดีโนด้วย
ไททานิกยื่นออกไปยังไงคะยังไงคะ
อันนี้เป็นจุดเป็นจุดที่เราจะเดินมาถ่ายเพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีตังภัยแล้วเนาะ
สิ้นสุดตรงนี้
เดินมาถ่ายคือเดินมาขี้ใช่ไหมคะ
<laughs>
ไม่ใช่เนาะ
อืม
สวัสดีปะ
เดี๋ยวทางกลับเราต้องเดินลงทางนี้นะคะ
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องต้องต้องเดินลง
ไม่ใช่มันมีทางลง
อ๋อ
มันมีทางที่ดีๆเขาทำทางไว้ให้แบบดีนะคะสามร้อยหกสิบองศาพาโนรามาขนาดนั้นก็เลยทีเดียวนะจ๊ะภูทอกทะเลหมอกอยู่ที่เมืองเลยนะคะเขตแดนของอีสานนั่นเอง
อ๋อทางนู้นเหรอ ลำภูกระดึงเขตเมืองเลย
เป็นยังไงคะดูแล้วรู้สึกว่าป่าแห้งแล้งไหม
รู้สึกว่าป่าแห้งแล้งเพราะว่ามีไฟป่าแล้วก็โดนเผาไปเยอะด้วยโดนเผานี่คือแบบไฟป่ามันเกิดขึ้นเองเนาะเราจะไป
อืม
ทำยังไงให้มันแบบลดลงเราต้องมีหาวิธี
ถูกต้องนะคะไฟป่าเป็นอัคคีภัยเนาะที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้น
อืม อืม ใช่แต่ถ้าดีโนตเนี่ยเป็นมหันตภัย
มหันตภัยร้ายแรงนะคะ ประมาณนี้นะคะบนภูทอกเองจะมีพระด้วยสามารถขึ้นมาสักการะ แล้วก็ถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจคือจะมีชิงช้าถ่ายรูปกับชิงช้าได้
ใช่
นะคะ คลิปนี้ไม่ได้ดูที่เที่ยวเลยอ่ะดูด้านนี้แล้วกัน
มีอย่างหนึ่งดอกไม้เป็นพลาสติก
ฮะ
ดอกไม้เป็นพลาสติก
อะไร
นี่ดอกไม้เป็นพลาสติกไปดู
จริงเหรอ
ใช่ดอกไม้เนี่ยเห็นสวยๆอย่างนี้เป็นพลาสติกนะจ๊ะพลาสติกจากคนที่เนี่ยขึ้นมาแล้วแบบไม่เอาไปทิ้งเขาเลยว่าเออพลาสติกไหนๆก็ย่อยสลายช้าแล้วก็ปลูกกับต้นไม้ที่แห้งๆเนี่ยแหละ
เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกิจ
วิกฤตที่ให้เป็นโอกาส
เออเฮ้ยก็สวยนะดูเป็นดอกกุหลาบ
เออมองไกลๆสวยมากนะมันเป็นแบบว่า
ใช่
เหมือนก้านซากุระ
ตอนแรกนึกว่าเป็นซากุระนึกว่าเป็นดอกพญาเสือโคร่งหรืออะไรที่เป็นคล้ายซากุระแต่ไม่ใช่เนาะนะครับประมาณนี้
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูหม่องนู้นดิอุ้ยนางนางชิวมาก
มาดูด้านนี้เก๋มากเก๋มากขอถ่ายด้านหลังดังแล้วกันเอาสิชิลไหมล่ะ
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดูชิลมากเลยเนาะระวังรถเด้โอ้นี่เป็นพิธีการโลชิงช้านะครับ
นางไปกันเลยทีเดียว นะคะ เป็นชาวมอญเหรอจ้ารถชิงช้า
ไม่ใช่นะอันนี้ก็มานั่งชิงช้าเล่นเฮ้ยตรงนี้ดีมากเลยอ่ะสวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้วันนี้มีเพลง Song of the Nut ด้วย
ค่ะ
อืมเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไป
กลับ
กันมา
ขึ้นกลับนะคะก็เป็นรถสองแถวถ้าเป็นอุบลแบบนี้เป็นรถสายแปดนะครับประมาณนั้นลาไปแล้วนะคะสำหรับภูทอกนะคะที่เชียงคานจังหวัด
จังหวัด
เลยนะคะฝั่งตรงข้ามเป็นเมืองธนาคารนะคะของเอ่อทางสปปลาวด้วยสวยมากฟังดูแม่น้ำโขงดู
เล ย
ได้ครับ
แก่งคุดคูลาไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
กำลังจะทำ Song of the Nut เลยเดี๋ยว